สวัสดี ผมน็อต CEO จากเพจโคตรดังอย่างบ้านกูเอง ชีวิตผมประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว มีทั้งบริษัท ชื่อเสียง เงินทอง ลูกน้อง และอีกมากมาย วันนี้ผมจะมาเล่าชีวประวัติของตนเองให้ฟัง ว่าผมประสบความสำเร็จได้อย่างไร เป็นวิทยาทานสืบไปนะครับตบมือ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องเล่าย้อนกลับไปวัยเด็กก่อน เฮ้ย นี่ก็เด็กไป ในสมัยวัยเรียนของผมเนี่ย ผมเป็นคนที่เรียนค่อนข้างโง่มาก แถมไม่ตั้งใจเรียนอีก แม่ส่งไปเรียนพิเศษ ผมก็โดดเรียน แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่ผมคิดว่าผมเนี่ยทำได้ดีนั่นก็คือการวาดรูป เวลาวาดรูปเนี่ยผมจะมีความสุข ก็เลยคิดว่านี่แหละ สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ดีและทำได้ต่อไป ผมก็เลยตัดสินใจเข้าศิลปากร คณะมัณฑนศิลป์ออกแบบนิเทศศิลป์ครับ จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่ตอนปี 3 ครับ ตอนนั้นผมไปฝึกงานที่บริษัทชื่อฟังใจ เป็นบริษัทเกี่ยวกับดนตรี ฟังใจเนี่ยเท่มากในยุคนั้น ผมก็ไปฝึกกราฟิก คนที่สอบสัมภาษณ์ผมเนี่ยประมาณ 3-4 คน ทีนี้มันมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย แบบปลื้มมากแบบ taste อะรักเลยชอบเขาไว้ลึกๆ แต่แล้วมันก็ต้องมาเบรก เพราะว่ามีพี่อยู่คนหนึ่งเว้ยชื่อพี่นัททีเจ้าของเพจบ้านข้างๆหรือเจ้าของวง T047 นั่นเองครับเขาเนี่ยชอบพี่คนนี้เหมือนกัน แล้วก็คิดแล้วแม่งเอ้ยเราจะเอาอะไรไปสู้เขาวะเขาทั้งหล่อกว่าเท่กว่า สูงกว่า เป็นนักดนตรี เป็นทำเพจ เขียนเพลง มีผู้ติดตามมากมายกูก็ขมวดปมในหัวเลย แล้วเรามีอะไรดีกว่าเขาวะ เขาถ่ายบ้านข้างๆใช่ไหม งั้นกูถ่ายบ้านตัวเองแม่งเลย และนี่ก็คือที่มาของเพจบ้านกูเองครับ โง่ๆอย่างนี้เลย และนี่คือสังเวียนแห่งความรักเว้ย ใครไม่มีความรักแม่งไม่เข้าใจหรอก แต่ผมก็ต้องมาเบรก อีกครั้งหนึ่งเพราะพี่ที่ผมชอบเนี่ยเขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน แต่ในเมื่อเราลงสังเวียนมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปต่อเว้ย ศึกษาคู่แข่งก่อนเลย เขาถ่ายบ้านข้างๆ แล้วก็แคปชั่นหวานๆใช่ไหมกูเอาบ้าง แต่ว่าถ่ายบ้านตัวเอง แล้วก็ปรับแคปชั่นหวานๆให้มันตลกโปกฮามากขึ้น ทีนี้มันก็ขยับขยายไปด้วยตัวเองของมันอะจากถ่ายบ้านเป็นถ่ายในบ้าน ถ่ายตัวเอง ถ่ายแม่ ถ่ายนั่น ถ่ายนี่ ถ่ายหา ถ่ายเหว ถ่ายไปถ่ายมาแม่งยอดผู้ติดตามพุ่งรัวเพจดังซะงั้น จากนั้นลูกค้าเจ้าแรกก็เข้ามาครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาอีกเรื่อยๆเลย <laughs> จนผมมีรายได้เยอะมาก ผมก็เครียดนะ ว่าอายุน้อยอย่างเราอ่ะ จะจัดการวางแผนการเงินเพื่อต่อยอดธุรกิจยังไงดี ไหนจะค่าถ่ายทำค่าพ็อปค่าเงินเดือน ค่าเช่าบ้านอีก และผมก็คิดได้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมาะสมแก่การวางแผนการเงินเพื่อต่อยอดธุรกิจนั่นก็คือ การเรียน e-learning หลักสูตร Go Line จากเซ็ตยังไงเล่า เข้าไปดูตามลิงก์นี้เลย โอเค ใครมีปากกาเอาขึ้นมาจดเลยนะ ผมจะบอกให้ฟังถึงการวางแผนการเงินเบื้องต้นแบบง่ายๆเลยนะ 1. ตรวจเช็คสถานะการเงินของเราก่อนว่ารายรับรายจ่ายที่ได้เนี่ยอยู่ในระดับไหน 2. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร หรือต้องการนำเงินไปทำอะไรเพื่อต่อยอดธุรกิจ 3. กำหนดระยะเวลาของเป้าหมาย ว่าเราต้องการลงทุนในส่วนไหนเพิ่ม ภายในเวลากี่เดือนกี่ปี 4. หาวิธีทำให้เงินงอกเงยนำเงินไปลงทุนอื่นๆ แบบง่ายๆ แต่เรื่องนี้ต้องศึกษากันดีๆนะ เห็นไหมแค่นี้ก็สร้างโอกาสให้เรามีเงินไปทำธุรกิจที่เรารักต่อแล้ว แต่แนะนำให้ไปอ่านเต็มๆที่ Set e-learning การวางแผนการเงินนะ เพราะเขาเรียนฟรีไม่เสียเงิน อ่านปุ๊บใช้ได้จริงปั๊บวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยเป็นนายตัวเองได้ แต่ต้องมีความรู้ด้วย และเมื่อเราวางแผนการเงินได้ดีมากพอแล้ว เราก็จะสามารถพุ่งไอเดียพลังความคิดไปกับงานที่เรารักได้อย่างเต็มที่นะครับ นั่นทำให้ผมเจอเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเพจผมนั่นก็คือ การถ่ายทำรูปแบบช่องการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นเอง หลังจากนั้นงานมันก็เข้ามาไม่หยุดไม่ต้องทำหายแล้ววันๆทำงานอย่างเดียว จนในขณะนี้เพจ BAN GU ENG มีงานรีวิวสินค้ากว่า 500 ชิ้นไปแล้ว ยุคใหม่เนี่ยใครๆก็เป็นนายตัวเองได้นะ แต่ต้องวางแผนการเงินดีๆด้วย ฉะนั้นเข้าไปเรียนกันที่เซ็ตเพราะเขาเรียนฟรีไม่เสียเงิน ฝากด้วยนะ
โอเคครับ
ฮัลโหลหุ้นที่ผมวางแผนลงไว้ตอนนี้มันงอกเงยขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วเหรอครับ800 ล้านเหรอ น้อยกว่าที่ผมคิดไว้นิดหน่อยนะครับ พอกินหนมได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นฮอตามไปนะครับ